คุณคงรู้จักกำแพงเมืองจีนอยู่แล้ว แต่คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศจีนเพิ่งสร้างกำแพงที่สองขึ้นด้วย กำแพงนี้ไม่ได้สร้างด้วยอิฐและหิน และไม่สามารถป้องกันผู้รุกรานได้ แต่สร้างด้วยพืชและทำหน้าที่เป็นแนวป้องกันสุดท้ายต่อสิ่งที่ค่อยๆเข้ายึดครองประเทศอย่างไม่หยุดยั้ง นั่นก็คือทราย กำแพงขนาดใหญ่แห่งนี้ล้อมรอบทะเลทรายทักลามากันอันแสนอันตรายซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ พื้นที่แห่งนี้กว้างใหญ่ครอบคลุมพื้นที่กว่า สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร ซึ่งเล็กกว่าเยอรมนีเพียงเล็กน้อย ทะเลทรายแห่งนี้มีเนินทรายขนาดใหญ่ บางแห่งสูงตระหง่านกว่า เก้าสิบเอ็ด เมตร ซึ่งสูงกว่าตึกระฟ้า สามสิบ ชั้น อุณหภูมิก็สูงลิบลิ่วเช่นกัน โดยร้อนจัดในช่วงฤดูร้อน โดยมักจะสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ไม่ใช่แค่ขนาดหรืออุณหภูมิเท่านั้นที่ทำให้ทะเลทรายแห่งนี้ดูน่ากลัว แต่เป็นเพราะลักษณะการเคลื่อนตัวของมันด้วย ใช่แล้ว นี่คือทะเลทรายที่เคลื่อนตัวได้ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทะเลทรายแห่งนี้ประกอบด้วยเนินทรายที่เคลื่อนตัวตามแรงลม ทรายกลืนกินถนน หมู่บ้าน และพื้นที่เกษตรกรรมที่ขวางทางอยู่ตลอดเวลา นักเดินทางที่กล้าเสี่ยงเดินทางข้ามทะเลทรายด้วยรถยนต์หรือรถบัส สามารถมองเห็นผืนทรายที่เคลื่อนตัวไปตามถนนได้ แต่พวกเขายังสังเกตเห็นสิ่งที่น่าสนใจบนขอบฟ้าด้วย นั่นคือพุ่มไม้สีเขียว อย่าเข้าใจผิดว่านั่นคือโอเอซิส นั่นก็คือกำแพงเมืองจีน หรือที่เรียกอีกอย่างว่ากำแพงสีเขียว ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับการขยายตัวจนกลายเป็นทะเลทรายและควบคุมพายุฝุ่น แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นจริงหรอ แน่นอน จีนต่อสู้กับการขยายตัวของทะเลทรายมาเป็นเวลานานแล้ว โดยสาเหตุประการหนึ่งก็คือพวกเขาต้องการพื้นที่มากขึ้น คุณคงเห็นแล้วว่าจีนเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก รองจากอินเดียเท่านั้น และตอนนี้คุณอาจจะกำลังคิดว่า โอเค แต่ดินแดนของพวกเขาใหญ่โตมาก ดังนั้นจึงมีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับทุกคน จริงๆแล้ว ใช่ เพราะเรากำลังพูดถึงประเทศที่มีพื้นที่มากกว่า เจ็ดจุดเจ็ด ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งเกือบจะเท่ายุโรปทั้งทวีปเลยทีเดียว แม้ว่าประเทศจีนจะเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถใช้พื้นที่ทั้งหมดได้ พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศถูกปกคลุมไปด้วยพื้นที่แห้งแล้ง ซึ่งไม่เหมาะกับการก่อสร้าง และมีคนอาศัยอยู่น้อยมาก มีทะเลทรายขนาดใหญ่ สิบสอง แห่ง ซึ่งคิดเป็นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดของจีน และปัญหานี้ก็ยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ เนื่องจากพื้นที่รกร้างว่างเปล่า ยังคงขยายตัวต่อไป ในอนาคตทะเลทรายอาจครอบคลุมพื้นที่มากถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประเทศ แม้แต่เมืองหลวงอย่างปักกิ่งก็ตกอยู่ในความเสี่ยงนอกจากนี้เมืองหลวงยังต้องเผชิญกับพายุทรายที่รุนแรงอยู่ตลอดเวลา ทำให้ประชาชนต้องอยู่แต่ในบ้านเพื่อหลีกเลี่ยงมลภาวะทางอากาศที่รุนแรง ทะเลทรายของจีนแผ่ขยายพื้นที่ไปมากกว่า สามพันสามร้อยหกสิบหก ตารางกิโลเมตรต่อปีเป็นเวลาหลายปี ตัวอย่างเช่น ภูมิภาคหนิงเซี่ยหุยทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ซึ่งล้อมรอบไปด้วยทะเลทรายใหญ่ สาม แห่ง และกำลังต่อสู้กับปัญหาการกลายเป็นทะเลทรายมานานกว่า หกสิบ ปี จนถึงปี สองพันสิบ พื้นที่ของประเทศจีนได้รับผลกระทบไปแล้ว ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่สะดวกเท่านั้น การกลายเป็นทะเลทรายยังทำลายพื้นที่เกษตรกรรม ทำให้การผลิตอาหารหยุดชะงัก นอกจากนี้ยังบังคับให้ผู้คนละทิ้งบ้านเรือนหลังจากเห็นหมู่บ้านของตนถูกฝังอยู่ใต้ทราย เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อย้ายผู้คนเหล่านี้ไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่า และสำหรับผู้ที่เลือกที่จะอยู่ ชีวิตของพวกเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ตัวอย่างเช่น การทำฟาร์มกำลังกลายเป็นเรื่องยากขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น เกษตรกรในเมืองตงกุนเอ๋อ บอกว่าตอนเด็กๆ พวกเขาสามารถขุดและหาระดับน้ำใต้ดินได้ลึกประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร แต่ปัจจุบันพวกเขาต้องขุดลึกลงไปประมาณ สี่จุดแปด เมตร เพื่อให้ถึงน้ำ และเนื่องจากดินไม่นิ่มหรืออุดมสมบูรณ์เหมือนแต่ก่อน พวกเขาจึงต้องใส่ปุ๋ยสำหรับพืชผลของพวกเขามากขึ้นด้วย โอเค แต่ทำไมทั้งหมดนี้ถึงเกิดขึ้น สาเหตุหลักของการกลายเป็นทะเลทรายไม่ได้มีแค่สาเหตุเดียว แต่มันน่าจะเป็นการรวมกันของปัจจัยหลายๆอย่างมากกว่า จากการศึกษาวิจัยในประเทศจีนพบว่าราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นเหตุมาจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น ใช่แล้ว ทะเลทรายเป็นสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงต่อการเกิดภัยแล้งอยู่แล้ว แต่ความร้อนที่เพิ่มขึ้นทำให้ภัยแล้งยิ่งเลวร้ายลงไปอีก และข้อเท็จจริงก็คือปัจจุบันฝนตกน้อยลงกว่าเมื่อครึ่งศตวรรษที่แล้ว การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศส่งผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือของจีนเป็นส่วนใหญ่ แต่ในพื้นที่ใกล้ทะเลทรายหมู่อุสในภาคกลางเหนือของจีนยังมีปัจจัยอื่นที่ทำให้ประเทศแห้งแล้งยิ่งขึ้น นั่นก็คือมนุษย์อย่างเราๆนั่นเอง สมการนี้ง่ายมาก นั่นคือจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น การกลายเป็นทะเลทรายเพิ่มขึ้น ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันแปด ประชากรจีนเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งร้อย ล้านคน เมื่อจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น พวกเขาก็ต้องการอาหาร พื้นที่ และทรัพยากรมากขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มตัดต้นไม้ ถางป่าเพื่อทำการเกษตร และใช้ทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดที่มีอยู่รอบตัวไปจนหมดดูเหมือนว่าพื้นที่ดินกำลังถูกพรากทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นต่อการดำรงอยู่อย่างสมบูรณ์ นั่นคือวิธีที่การกลายเป็นทะเลทรายเกิดขึ้นเร็วขึ้น ปัญหาการกลายเป็นทะเลทรายในจีนอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณได้ แม้ว่าคุณจะอยู่คนละซีกโลกก็ตาม ประเด็นก็คือดินกักเก็บคาร์บอนไว้เป็นจำนวนมาก แต่เมื่อดินเสื่อมโทรมลงไม่เพียงแต่จะสูญเสียความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนเท่านั้น แต่ยังปล่อยคาร์บอนออกสู่ชั้นบรรยากาศอีกด้วย และเมื่อคาร์บอนลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศมากขึ้น เราก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร โชคดีที่ยังมีวิธีต่างๆมากมายที่จะป้องกันไม่ให้จีนกลายเป็นหลุมทรายขนาดยักษ์ วิธีแก้ปัญหาอย่างหนึ่งที่ทางการคิดขึ้นได้ก็คือการสร้างกำแพงสีเขียวที่เรากำลังพูดถึงในทะเลทรายทากลามากัน การปลูกต้นไม้ พุ่มไม้ และพืชอื่นๆจำนวนมากรอบทะเลทรายสามารถป้องกันพายุทรายได้ สิ่งสำคัญคือลมและทรายที่ขอบทะเลทรายมีความรุนแรงมาก และเนินทรายก็ขยายตัวออกไปด้านนอก เขตสีเขียวนี้ยังช่วยปกป้องโครงสร้างพื้นฐานอีกด้วย ด้วยการปิดพื้นที่ขอบทะเลทรายนี้จะช่วยปกป้องสิ่งต่างๆ เช่น ทางรถไฟและถนน การสร้างกำแพงกั้นที่แข็งแกร่งเช่นนี้ถือเป็นผลงานทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ ความท้าทายประการแรกก็คือขนาดของทะเลทรายที่ต้องถูกจำกัดไว้ เพราะมันใหญ่โตมาก นอกจากนี้ยังมีเนินทรายสูงบางแห่งที่สูงจนน่าตกใจ เนินทรายที่สูงที่สุดอาจสูงเท่ากับตึกระฟ้าที่มีถึงร้อยชั้น ยิ่งไปกว่านั้นวิศวกรต้องคิดหาวิธีทำให้พื้นที่สีเขียวสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพอากาศแห้งแล้ง ซึ่งทำให้การปลูกป่าทดแทนเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ ดังนั้นนี่ไม่ใช่โครงการที่จะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอน เฉพาะในทะเลทรายทากลามากันเพียงแห่งเดียวก็ต้องใช้เวลากว่า สี่สิบ ปี ในการสร้างพื้นที่สีเขียวแห่งแรกที่มีความยาว สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรให้เสร็จ เพื่อสร้างพื้นที่ที่เหลือให้เสร็จ พวกเขาต้องใช้คนกว่า หกแสน คนในการปลูกพืชที่ทนต่อทะเลทราย เช่น ต้นป๊อปล่าทะเลทราย ต้นหลิวแดง และต้นแซกซอน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แม้แต่พืชที่นำมาใช้ในโครงการก็สามารถสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจได้ ตัวอย่างเช่น ผักตบชวาทะเลทราย หรือที่เรียกกันว่าโสมแห่งทะเลทราย พืชชนิดนี้เจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง และสามารถขายได้ง่าย เนื่องจากโดยทั่วไปแล้วพืชชนิดนี้จะใช้เป็นอาหารในจีน นอกจากโรงงานแล้ว พวกเขายังตั้งฐานพลังงานแสงอาทิตย์รอบๆทะเลทรายอีกด้วย การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไม่เพียงแต่ผลิตพลังงานเท่านั้น แต่ยังช่วยป้องกันไม่ให้เนินทรายเคลื่อนตัวได้อีกด้วย กำแพงกั้นขนาดใหญ่ที่มนุษย์สร้างขึ้นนี้ ซึ่งทอดยาวประมาณ สามพัน กิโลเมตร รอบทะเลทรายทากลามากัน ได้สร้างเสร็จในที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ และดูเหมือนว่าการทำงานหนักทั้งหมดของวิศวกรจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง พื้นที่ของประเทศที่ปกคลุมด้วยทะเลทรายลดลงจากร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ในทศวรรษก่อน เหลือเพียงร้อยละ ยี่สิบหกจุดแปด น่าทึ่งมาก แต่ทรายทั้งหมดหายไปไหน ไม่ใช่ว่าทรายจะหายวับไปในอากาศ แต่ดูเหมือนว่าทรายจะถูกเก็บกักไว้มากกว่า ทรายที่เคยเคลื่อนที่ไปมาไม่ได้ขยายตัวอีกต่อไป อย่างน้อยก็ไม่ได้ยึดครองพื้นที่มากขึ้น การต่อสู้กับการกลายเป็นทรายยังคงดำเนินต่อไปไม่สิ้นสุด แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือจีนไม่ได้แค่ต่อสู้กับทะเลทรายอีกต่อไปแล้ว แต่จะชนะด้วย
ไม่กี่ปีที่ผ่านมาในปี สองพันสิบเก้า ชาวออสเตรเลียกล่าวว่าพวกเขาชอบแนวคิดเดิมที่แปลกใหม่ นั่นคือการใช้น้ำท่วมจากทางเหนือเพื่อช่วยเหลือพื้นที่แห้งแล้งทางตะวันตกและทางใต้ แผนนี้มีชื่อว่าโครงการ แบรดฟิลด์ใหม่ ซึ่งมีพื้นฐานมาจากแนวคิดเดิมในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แนวคิดคือการกักเก็บน้ำท่วมจากทางเหนือและเคลื่อนย้ายไปทางใต้และทางตะวันตก แต่แผนเดิมไม่เคยเกิดขึ้นจริง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกว่ามันใช้ไม่ได้ พวกเขาคิดว่ามันแพงเกินไปและก็ยุ่งยากเกินไปที่จะสร้าง แม้ว่ามันอาจจะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่แห้งแล้งของรัฐควีนส์แลนด์ก็ตาม แนวคิดดั้งเดิมนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว เมื่อวิศวกรชื่อจอห์น แบรดฟิลด์เกิดไอเดียสุดบรรเจิดขึ้นมา เขาต้องการนำน้ำท่วมจากแม่น้ำทางตอนเหนือของรัฐควีนส์แลนด์และส่งไปยังทะเลสาบแอร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุดในออสเตรเลีย เขาวางแผนที่จะใช้เขื่อน เครื่องสูบน้ำ ท่อขนาดใหญ่ และแม้แต่อุโมงค์เพื่อลำเลียงน้ำทั้งหมด ข้ามเทือกเขา Great Dividing ซึ่งเป็นเทือกเขาขนาดใหญ่ในออสเตรเลีย เขื่อนที่ใหญ่ที่สุดน่าจะมีชื่อว่า Hell's Gate และแบรดฟิลด์ต้องการให้มันสูงเป็นสองเท่าของที่วางแผนไว้ในตอนแรก ด้วยวิธีนี้ ปั๊มและแรงโน้มถ่วงจึงช่วยเคลื่อนย้ายน้ำข้ามเทือกเขา Great Dividing ได้ น้ำจะไหลลงใต้และช่วยชลประทานพื้นที่เพาะปลูกใกล้พื้นที่อย่างฮิลเอนเดน มันจะเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ทำให้ฝนตกมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งให้กลายเป็นฟาร์มสีเขียว ในที่สุดน้ำจะไหลลงสู่ทะเลสาบแอร์ เปลี่ยนทะเลสาบให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวอันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผล ด้วยวิธีนี้ออสเตรเลียจะปลูกอาหารได้มากขึ้น ขายให้กับประเทศอื่นๆ และสร้างงานได้มากขึ้น เขาหวังว่าพื้นที่แห่งนี้จะกลายเป็นชามอาหารของประเทศ ในช่วงเวลาหนึ่ง ผู้คนต่างพูดถึงแผนนี้กันมาก พวกเขาชื่นชอบแนวคิดนี้ โดยพวกเขาคิดว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงวิถีการทำเกษตรกรรมได้ และบางคนถึงกับเชื่อว่าธรรมชาติได้วางแผนไว้แล้ว ว่าพื้นดินจะเต็มไปด้วยน้ำ แม่น้ำและทะเลสาบที่แห้งขอดกำลังรอการใช้ประโยชน์ พวกเขายังกล่าวอีกว่าฝนตกลงมาผิดด้านของภูเขา และแผนของแบรดฟิลด์อาจแก้ไขปัญหานี้ได้ แต่เมื่อทางการได้พิจารณาแนวคิดนี้ก็พบปัญหาใหญ่ ปัญหาหลักคือแผนนี้มีค่าใช้จ่ายสูงเกินไป แถมนักวิทยาศาสตร์หรือวิศวกรก็ไม่เพียงพอที่จะทำการตรวจสอบอย่างเต็มรูปแบบ พื้นดินแห้งแล้งและรุนแรงเกินไป ไม่มีใครแน่ใจด้วยซ้ำว่ามันจะได้ผล เช่นน้ำจะไปถึงที่นั่นได้มากแค่ไหน ยิ่งไปกว่านั้น การวัดของแบรดฟิลด์บางส่วนก็ผิดพลาด โดยเฉพาะความสูงของเขื่อน เพราะงั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด พวกเขาจึงสั่งปิดโครงการอย่างเป็นทางการ โดยอ้างว่าต่อให้สร้างโครงการนี้ขึ้นมาจริงๆ ก็ไม่คุ้มค่า เพราะแม้แต่พื้นที่ใกล้ทะเล เช่นบางส่วนของชิลีก็ยังคงแห้งแล้ง เพราะงั้นทะเลสาบขนาดใหญ่อาจไม่ทำให้มีฝนตกมากขึ้น และในปี สองพันสิบเก้า พรรคการเมืองหนึ่งได้นำแนวคิดนี้กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าโครงการแบรดฟิลด์ใหม่ พวกเขาต้องการลองอีกครั้ง แต่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อให้ใช้งานได้ดีขึ้น แผนของพวกเขาประกอบด้วยขั้นตอนต่อไปนี้ สูบน้ำจากแม่น้ำเซาท์จอห์นสโตน ทัลลี เฮอร์เบิร์ต และเบอร์เดคิน กักเก็บน้ำไว้โดยใช้เขื่อนขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าเขื่อนเฮลส์เกต แต่ครั้งนี้พวกเขาต้องการสร้างเขื่อนให้สูงเป็นสองเท่าของแบบแปลนเดิม ปล่อยน้ำให้ไหลผ่านอุโมงค์โดยใช้แรงโน้มถ่วงแทนที่จะใช้ปั๊มจำนวนมาก ย้ายน้ำใต้ภูเขาลงสู่แม่น้ำวาเรโกทางตอนใต้ของรัฐควีนสแลนด์ ใช้น้ำเพื่อปลูกพืชในพื้นที่แห้งแล้งทางตอนใต้และตะวันตกของฮิวเกนเดน ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่กว่าแทสมาเนียซะอีก จนในที่สุดกลายเป็นชามอาหาร ในขณะเดียวกันพวกเขาไม่ได้บอกว่าโครงการทั้งหมดจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่พวกเขาสัญญาว่าจะใช้เงิน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์เพื่อให้หน่วยงานวิทยาศาสตร์แห่งชาติของออสเตรเลียตรวจสอบว่าแผนดังกล่าวจะได้ผลหรือไม่ ไอเดียสร้างสรรค์เหล่านั้นฟังดูดี แต่กว่า แปดสิบ ปี ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกลับพูดซ้ำๆว่า ไม่หรอก มันจะไม่ work ทำไมนะหรอ แบรดฟิลด์บอกว่าไอเดียของเขาใช้งบประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ สามพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน แต่แผนฉบับใหม่นี้อาจใช้งบประมาณมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ และก็ใช้เวลาสร้างนานกว่า สิบ ปี นอกจากนี้คนที่ใส่ใจธรรมชาติก็กังวลเช่นกัน พวกเขาอธิบายว่าการพรากน้ำออกไปจากที่ที่มันเคยไหลไป อาจเป็นอันตรายต่อสัตว์และพืช อาจทำให้พืชและสัตว์ต่างถิ่นแพร่กระจายไปยังพื้นที่ใหม่ อาจทำให้แม่น้ำและมหาสมุทรซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์อื่นๆเสียหาย แล้วก็อาจสร้างความเสียหายให้กับเมืองและธุรกิจใกล้ชายฝั่งที่ต้องพึ่งพาการไหลของน้ำตามธรรมชาติ ถึงอย่างนั้นก็มีบางคนที่เชื่อมั่นในแนวคิดนี้และคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง อย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบสอง รัฐบาลตัดสินใจยุติความพยายามในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในรัฐควีนสแลนด์ตะวันตกด้วยโครงการแบรดฟิลด์ ผู้เชี่ยวชาญพิจารณาแผนนี้อย่างละเอียดและกล่าวว่าแผนนี้ใช้ไม่ได้ผล ปัญหาคืออะไร น้ำมีไม่เพียงพอตลอดเวลาที่จะทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้ ดูเหมือนว่าค่าใช้จ่ายใหม่ของแผนนี้จะสูงกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์ นับเป็นเงินจำนวนมหาศาล คุณใช้เงินนั้นซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวและเรือยอชต์สุดหรูได้เลยด้วยซ้ำ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคุณต้องใช้น้ำจำนวนมากเพื่อจ่ายเงินจำนวนนั้น แต่น้ำกลับไม่เพียงพอ แทนที่จะทำโครงการขนาดใหญ่เพียงโครงการเดียว พวกเขาเสนอให้ทำโครงการน้ำขนาดเล็กกว่าที่อยู่ใกล้กับบริเวณที่มีฝนและน้ำตก โครงการขนาดเล็กเหล่านี้เรียกว่ากริดแบรดฟิลด์ขนาดเล็ก จะตั้งอยู่ในสี่แห่งตามแนวชายฝั่งควีนสแลนด์ กริดขนาดเล็กเหล่านี้แบ่งปันน้ำได้เมื่อบางพื้นที่มีฝนตกมากหรือน้อย นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆได้พิจารณาแผนนี้เช่นกัน และพวกเขาก็เห็นด้วย แม้ว่าทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดี โครงการแบรดฟิลด์ก็ยังคงก่อให้เกิดปัญหา และมีค่าใช้จ่ายสูงเกินไป ในขณะที่โครงการกริดน้ำขนาดเล็กดูมีความเป็นไปได้มากกว่า พวกเขาคิดว่าพื้นที่แห้งแล้งทางตะวันตกของพวกเขาจะดีขึ้นถ้าไม่มีโครงการแบรดฟิลด์เต็มรูปแบบ มีวิธีที่ง่ายกว่าและถูกกว่าที่จะช่วยให้พื้นที่เหล่านั้นเติบโตและก็มีน้ำใช้ เพราะงั้นแผนใหญ่จึงถูกยกเลิกไป และตอนนี้พวกเขากำลังมองหาแนวคิดที่ชาญฉลาดและเล็กกว่า เพื่อช่วยเหลือเรื่องน้ำและการเกษตร แล้วเรื่องนี้ค่อนข้างเร่งด่วน ออสเตรเลียเป็นประเทศที่แห้งแล้งมาก เป็นหนึ่งในประเทศที่แห้งแล้งที่สุดที่ผู้คนอาศัยอยู่ เมื่อเกิดภัยแล้งน้ำก็จะมีน้อย นั่นหมายความว่าฟาร์มต่างๆ ปลูกพืชผลได้ไม่มากเท่าที่ควร ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหามากมาย ในอนาคตภัยแล้งมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นและก็รุนแรงขึ้นด้วย เพราะงั้นจึงจำเป็นต้องเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ ผู้เชี่ยวชาญกำลังทำงานในโครงการที่เรียกว่าภารกิจรับมือภัยแล้ง เพื่อพยายามหาวิธีรับมือกับภัยแล้งให้ดีขึ้นในอนาคต หนึ่งในนั้นได้ศึกษาว่าภัยแล้งสร้างความเสียหายให้กับออสเตรเลียมากแค่ไหน งานวิจัยของเขาแสดงให้เห็นว่าภัยแล้งสร้างความเสียหายได้มากมาย ทั้งฟาร์ม การจ้างงาน เมือง และแม้แต่ทั้งประเทศ เมื่อไม่มีฝนเป็นเวลานานมาก บางเมืองอาจประสบภาวะขาดแคลนน้ำ เรียกว่า Day Zero ซึ่งเป็นวันที่ก๊อกน้ำในบ้านเรือนถูกปิด เพราะไม่มีน้ำเหลืออยู่เลย ในปี สองพันยี่สิบ เมืองสแตนทอร์ปในรัฐควีนสแลนด์ได้ประสบกับภาวะ Day Zero และมีเมืองอื่นๆอีกประมาณ ห้าสิบ เมืองที่ประสบภาวะดังกล่าวเช่นกัน เมื่อเกิดสถานการณ์เช่นนี้ วิธีเดียวที่จะได้น้ำคือต้องขนส่งด้วยรถบรรทุก ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงมาก สแตนทอร์ปต้องขนส่งน้ำประมาณ สี่สิบ คันต่อวันเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่ง คิดเป็นเงินประมาณ แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน สุดท้ายแล้วพวกเขาต้องเสียเงินมากกว่า สิบสี่ ล้านดอลลาร์เพื่อซื้อน้ำ โชคดีที่ฝนเริ่มตกอีกครั้งและน้ำในเขื่อนก็กลับมาเต็มอีกครั้งหนึ่ง แต่ทางการกำลังหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีก พวกเขาต้องการช่วยให้เมืองต่างๆ เตรียมพร้อมรับมือเพื่อไม่ให้ขาดแคลนน้ำแบบนั้น เนื่องจากภัยแล้งไม่เพียงแต่ทำลายน้ำเท่านั้น แต่ยังทำลายสุขภาพของประชาชนอีกด้วย เมื่อทุกอย่างแห้งเหี่ยว พืชพันธุ์ต่างๆก็หายไป ดินก็ร่วนซุย ลมพัดพาฝุ่นผงขึ้นสูง ก่อให้เกิดพายุฝุ่นขนาดใหญ่ ฝุ่นเหล่านี้พัดไปไกลได้ แม้แต่ในเมืองใหญ่ๆอย่างซิดนีย์ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด อากาศเลวร้ายมากจนเด็กๆ ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีปัญหาด้านการหายใจต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง ฝุ่นทำลายพืชผลบางชนิด และทำให้อาหารบางชนิด แม้แต่ผลไม้ ไม่ปลอดภัยต่อการบริโภค